สวัสดีค่ะ พบกับน้อยอีกครั้งในรายการเด็กเอ๋ยเด็กดีนะคะ หลายๆ ครั้งที่มาเล่าเรื่องราวจากพระคัมภีร์ให้ฟังเด็กๆจำได้ไหมคะว่าจะมีชื่อคนแปลกๆ มีตำแหน่ง หรือว่ามีคำพูดแปลกๆอยู่ด้วย วันนี้เลยจะมาพูดถึงตำแหน่งปุโรหิตให้ฟังค่ะ พอพูดว่าปุโรหิตปุ๊บเนี่ย เด็กๆคิดถึงใครคะ คิดถึงผู้ชายแก่ๆ ผมยาวๆ ใส่ชุดสีขาวๆใช่ไหมคะ ปุโรหิตในพระคัมภีร์ก็มีเสื้อผ้าชุดพิเศษมากๆนะคะ ตั้งแต่การออกแบบ การทอผ้า การตัดเย็บ แล้วก็การตกแต่งชุดด้วยค่ะ เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ออกแบบชุดให้กับพวกเขาด้วยพระองค์เองนะคะ แถมชุดของพวกเขาก็มีหลายชั้น แล้วก็ยังมีหมวกด้วยค่ะ แต่ที่อยากจะเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของกฎระเบียบต่างๆสำหรับคนที่จะทำหน้าที่เป็นปุโรหิตค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เขาจะต้องเป็นคนเผ่าเลวีเท่านั้นค่ะ ซึ่งคนเผ่าเลวีก็เป็นหนึ่งใน 12 เผ่าของชนชาติอิสราเอลนะคะ ตำแหน่งของปุโรหิตก็เลยเหมือนตกทอดกันมาในวงตระกูลค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนในเผ่าเลวีจะได้เป็นปุโรหิตนะคะ พระคัมภีร์บอกว่าปุโรหิตจะต้องไม่เป็นคนพิการตาบอด หรือว่าเดินขาเขยกค่ะ การที่จะเป็นปุโรหิตก็ต้องห้ามโกนหัวนะคะ ห้ามโกนผมเลยค่ะ ห้ามโกนเคราด้วย แต่จะไว้ผมยาวรุงรังก็ไม่ได้นะคะ ภรรยาของปุโรหิตก็ต้องเป็นผู้หญิงที่ดี ไม่ใช่ผู้หญิงโสเภณีหรือว่าเป็นผู้หญิงม่ายนะคะ และปุโรหิตก็ห้ามแต่งงานกับคนที่เป็นคนชาติอื่นด้วย นอกจากนั้นยังห้ามออกนอกพระวิหารของพระเจ้า และห้ามไปสัมผัสแตะต้องศพของคนตายด้วย ไม่ว่าคนที่ตายคนนั้นจะเป็นใคร แม้แต่ในบรรดาญาติญาติก็ไม่ได้ค่ะ นี่เป็นแค่กฎระเบียบคร่าวๆนะคะ แต่ก็ฟังแล้วน่าเหนื่อยแทนคนที่จะเป็นปุโรหิตเลยใช่ไหมคะ ดูเหมือนชีวิตของเขาจะยุ่งยากมากๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมพระเจ้าต้องตั้งกฎระเบียบเยอะแยะมากมายขนาดนั้น พระเจ้าเรื่องมากหรือเปล่า ที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ ถ้าใครไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่พระเจ้าตั้งไว้ ก็จะมีโทษหนักค่ะ เช่น ลูกชาย2คนของอาโรนที่ชื่อนาดับกับอาบีฮู ความจริงพวกเขาเนี่ยก็ทำหน้าที่หรือจะต้องทำหน้าที่ต่อจากอาโรนที่เป็นพ่ออยู่แล้วนะคะ แต่เพราะเขาเอาไฟที่พระเจ้าไม่อนุญาตเข้าไปเผาถวายพระเจ้าค่ะ เท่านั้นเองเขาก็ได้รับโทษถึงตายนะคะ ฟังดูแล้วโหดร้ายใช่หรือเปล่า แต่สำหรับพระเจ้าค่ะ การฝ่าฝืนหรือการขัดคำสั่ง รับโทษหนักทั้งนั้นนะคะ ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ พระเจ้าย้ำหลายครั้งว่าให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ คนที่ไม่บริสุทธิ์ คนที่ใช้ชีวิตไม่บริสุทธิ์ คนที่ทำความผิดบาป ซึ่งเราทุกคนก็ทำความผิดบาปกันใช่ไหมคะ คนที่มีชีวิตที่ไม่บริสุทธิ์จะไม่มีสิทธิ์เข้าเฝ้าไปใกล้พระเจ้าเลยค่ะ ถ้าเข้าไปใกล้พระเจ้าก็จะต้องตาย ปุโรหิตที่จะเข้าไปทำหน้าที่ในพระวิหารของพระเจ้าก็จะต้องมีการฆ่าสัตว์เป็นตัวแทนของพวกเขาก่อนทุกครั้งนะคะ สัตว์ที่ตายก็คือตายแทนเขา ตายแทนความผิดบาปของพวกเขานั่นเองนะคะ ข่าวดีสำหรับเราในปัจจุบันนี้ค่ะ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นสัตว์ตัวนั้นที่ถูกฆ่าตายแทนพวกเราแล้ว เวลานี้เราเลยเข้าไปใกล้พระเจ้าได้ โดยความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ไม่จำเป็นต้องเป็นเลวี ไม่จำเป็นต้องเป็นคนอิสราเอล แต่เป็นใครก็ได้ที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ เราก็ได้กลับเป็นลูกของพระเจ้า และสามารถที่จะเข้าไปพูดคุยไปอธิษฐาน ไปร้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้ทุกอย่างเลยค่ะ และนั่นคือข่าวดีที่มาถึงเราในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ